ดูเหมือนว่าพี่จะให้ความสำคัญกับเยาวชนกับนักเตะดาวรุ่งทีนี้พอมาถึงฟุตบอลไทยในปัจจุบันนี้เราจำเป็นขนาดไหนที่จะต้องสร้างเยาวชนขึ้นมาทั้งระดับสโมสรทั้งระดับทีมชาตินะ
ใช่ คือจริงๆณตอนเนี้ยประเด็นสำคัญ ที่สุดของถ้าพูดเลยไปเลยนะ
อืม
เลยไปถึงระดับทีมชาติเลยซึ่งมองอย่างเนี้ยณจนแม้ว่าตอนเนี้ย
ครับ
ทีมไทยเอาชุดใหญ่แล้วกันเราเหมือนจะคืนสภาพมาจะเป็นเต้เราไม่ได้แชมป์ไทเกอร์คัพอะไรตรงเนี้ยนะ หรือทีม ล่างๆจะดูดีขึ้นแต่นี่ก็ยังมองว่าเรายัง เดินย้ำอยู่ที่เดิมนะ
อืม
เพราะว่าไอ้ระดับเนี้ยเรามันผ่านเลย
ครับ
ในยุคก่อนๆเราก็เคยเป็นเต้ยมาแล้วณตอนนี้มันก็เหมือนภาพลวงตาหรือเปล่าไม่รู้
อืม
แต่เพราะว่าด้วยฐานเนี่ยในสิ่งที่เรามองว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้
อืม
ในตั้งแต่ยุคก่อนจนมาถึงณปัจจุบันนี้
ครับ
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นที่มองเราไม่ได้พัฒนารากเหง้าของเราอย่างแท้จริง
อืม ครับ
คือทางด้านสมาคมเองเนี่ยนะครับถ้ามองพูดง่ายๆ คือว่ายังไม่ได้จริงจังในเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าหรือการกีฬาแห่งประเทศการกีฬาเองเนี่ยซึ่งเข้ามาเนี่ยซึ่งการกีฬาเขาก็อาจจะมีงบประมาณมีอะไรต้องพัฒนาทางด้านนี้ สมาคมต้องไปประสานหรืออะไรหรือสมาคมจะต้องไปจัดการอะไรเพื่อให้ตรงนี้ได้มาเพื่อมาพัฒนาส่วนนี้มันต้องเป็นร่วมกันระหว่าง คิดให้เป็นมือประสานและคนทำให้ตรงนี้เดินไปได้ในระดับเยาวชนนั่นก็คือสิ่งที่ขาดหายไปเนี่ยณตอนนี้เห็นได้ชัดเลยบอลเยาวชนลีกเราไม่มีเลย
อืม
เบื้องต้นนะแต่ว่าบางทีมีเนี่ยนี่ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดแต่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยสมมุติกท.ก็พยายามจะมาช่วยเต็มที่เลยก็ดีมากเลยจริงๆมาจัดบอลเยาวชนบอลลีก
ครับ ฮะ ครับ
เยาวชนลีกอะไรเงี้ยสมาคมเองก็ไม่ประสานหรือเปล่าในเบื้องลึกไม่รู้แต่บางทีก็มองว่าบางทีมันก็เดินไปผิดหรือเปล่า
ครับ
มีใครไปคุยเช่นบอลลีกเด็กเด็กน้อยอะไรเงี้ยเอามาเล่นลีกมันเหมาะไหม
อืม
อาจจะเป็นแข่งขันแบบ festival เพื่อให้ไม่ต้องมาพัฒนาให้เขาแข็งแกร่ง
ครับ
เพื่อไปแกนหรืออะไรหรือว่าบาดเจ็บอะไรเงี้ยเราควรจะมาเริ่มที่อายุ16 17ไหมที่เป็นลีกจริงๆแล้วก็ต่อยอดทีนี้พอมี ลีกนะลีกเด็กก็เกิดขึ้นซึ่งนี่ไม่ค่อยเห็นด้วย
อืม
นะแต่ว่าก็ดีกว่าไม่มี
ครับ
นะแต่จริงๆพอมันมีเสร็จแล้วตอนนี้หายไปอย่างเช่น16 17เนี่ยเห็นด้วย มาใส่กันให้เต็มที่เลย
อืม
19นะไอตอนนั้นมีอยู่พักหนึ่ง
ฮะ
เรายุบไปแล้ว
ครับ
เหมือนเงียบไปด้วยเหตุผลประการใดไม่รู้แต่เราจะเห็นถึงการต่อยอดซึ่งมองว่าเมื่อไหร่จะคิดกันได้จริงๆเนี่ยถ้าต่อยอดไปเนี่ย พอ19ได้มันต้องมี 21ไม่ต้องถึง23หรอก
อืม ฮะ
พอต่อ21เนี่ยเพราะว่า มันจะไปพันกับสโมสร หลักๆซึ่งจะบอกว่าเฮ้ยเขาก็มีภาระเยอะแยะแต่นั่นเป็นเรื่องของสมาคมนะที่จะช่วยดูแลกันไงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเราก็มาเปิดหน้าเสื่อคุยกันเลยเพราะลีกพวกนี้ต้องมียกตัวอย่างให้เนี่ยมันมีความท้อให้กับสโมสร ถ้าสโมสรใหญ่ๆเนี่ยสร้างเด็กมาเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ไม่ว่าจะบางกอกกล๊าสก็ดีบุรีรัมย์ก็ดีหรืออีกหลายๆทีมซึ่งมีกำลัง ที่จะสร้างเด็กเมืองทองก็ดีอะไรเงี้ยโอ้โหเอาเด็กเข้ามาอยู่แล้วไปพบจุดตัน ซึ่งเราคิดกันหรือเปล่าไม่รู้แต่นี่อยากแชร์ไอเดียว่าจุดตันสิ่งที่นั้นที่เจอก็คือนี่เคยไปสัมผัสกับบอลลีกตอนไปทำโครงสร้างให้กับ การท่าเรือในบอลเด็กอยู่เพราะฉะนั้นมันจะอ้วนขึ้น อ้วนมากๆเพราะอะไรเพราะเอาเด็กเข้ามาเล่นไล่มาตั้งแต่เด็กมา17มา19แล้วเลยจากนั้นจะไปไหน
อืม
มันจะกองอยู่ที่เดิมก็ต้องพยายามหาที่กระจายเด็กหาอะไรซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องอันนั้นเป็นเรื่องของสโมสรอยู่แล้วแต่ถ้าเรามาต่อยอดเด็กที่ยังไม่สามารถที่จะขึ้นได้ล่ะแต่เด็กดี ดีมากเลยที่สโมสรก็ไม่อยากปล่อยนะ จะเอาไว้แล้วจะอยู่ยังไงจะขึ้นชุดใหญ่ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น มันก็ต้องหาลีกที่เขาเอาเด็กกลุ่มนี้ไว้รองรับเพราะเด็กพอมันจะถึง19พอจะไปถึง21เนี่ย21เนี่ยสำคัญ21เนี่ยมันสามารถจะลดแล่นได้แล้วถ้าขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้ก็สามารถที่จะขายหรือกระจายไปหาที่อยู่หรืออะไรต่างๆแต่18
รองรับ
19เนี่ย ยังเป็นถ้าพูดถึงจะไปกระจายที่อื่นยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ครับ
นะนอกจากเป็นหัวกะทิจริงๆมันก็สามารถจะเขาเรียกว่าข้ามรุ่นได้ แต่อย่างเนี้ย เมื่อเราไม่มีโครงสร้างพวกนี้เราก็ไม่มีฐานรากแล้ว เมื่อฐานรากตรงนี้เราไม่แน่นเนี่ยเราจะมองว่าทีมชาติเราจะดีเนี่ยยาก เพราะว่าทีมชาติเราต้องพึ่งมาจากสโมสรพวกนี้แหละเราจะบอกว่าแล้วสโมสรที่เขาสร้างจะทำไงไปไหนมันก็เกิดความ ท้อไม่รู้เนี่ยนี่คิดแทนหรือคิดอะไรแต่ความรู้สึกตอนนั้นน่ะที่มองภาพเห็นตัวเองที่ไปอยู่สัมผัสกับตอนลงมาแล้วมาดูเยาวชนท่าเรือบอกแล้วเด็กพวกนี้จะไปไหนก็เลยยังไม่แค่เราก็จะรับจำกัดแล้วจะส่งต่อไปไหนวะ มันส่งไม่ได้เพราะจะขึ้นชุดใหญ่ก็ไม่ถึง มันก็ต้องเอาออก หรือ แต่ตอนนี้หลายสโมสรก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่าจะเอาตรงนี้อยู่ให้ได้แต่จะอยู่ระยะยาวนะไม่ไหวหรอกมันต้องมีสมมติว่ามันเล่นมี21ปั๊บเนี่ยมันจะจบเลยมันก็จะครบโครงสร้างซึ่งจะเบาหน่อยมันจะมีที่จะไปที่รองรับเอาเด็กดีๆมา19เสร็จพอจะมาขึ้น21อ่ะไปไม่ได้ยังอยู่ที่นี่เก็บไว้ เผลอๆขึ้นได้ตอน20 21เลยก็โชคดีไม่ได้เอาดีอาจจะลงขายไปหรือให้ยืมตัวไปเล่นลีกต่ำๆหรือสโมสรอื่น ซึ่งตรงเนี้ยมันต่อยอดกันไปแล้วมันก็จะต่อยอดไปถึงทีมชาติด้วยเพราะว่ารากฐานแท้จริงเนี่ยตรงเนี้ยเพราะตอนนี้เองเนี่ยมันกลายเป็นว่าเท่าที่ความรู้สึกของตัวเองนะเราจะไปรอเทวดามาเกิดหรือ ไปรอเขาเรียกว่าลูกครึ่งที่อยู่ต่างประเทศเลยบอกเอ้ยจะมาคือไอ้ตรงนั้นเป็นเรื่องที่ดีถ้ามาแล้วทุกอย่างมาลงตัว แต่เราทำไมไม่มองว่าเราต้องสร้างภายในให้แข็งแกร่งก่อนแล้วเอามาผสมผสาน อันนั้นสุดท้ายนะทีมชาติถึงจะเดินไปได้ดี
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108 นะครับ